ย้ายแดดแล้วเนาะ โอ้ เบิ่งอีกดูพี่น้อง มาเบิ่งทางพี่บาทนี่ โอ้ มีทางเห็ดขาวอีกได้นี่ นี่ จักพันอันนี้ฮะ
5,000
โอ้
พัน
หน่อไม้พี่น้อง
ไม้ถุง 20 ทางพี่ละถุง 10.
โอ้
10.
เหี่ยวบ่ละ แซ่บแล้วแกงมื้อสวยนี่ เอาไปแกงแล้วได้ฮะ ซื้อมื้อสวยนี่ฮะ แซ่บขนาด ของไผมื้อสวยนี่
ของคนนี้
โอ้ บัดนี้ละย้ายอีกเนาะ โอ้ ได้เงินหลายแล้วได้เพิ่นนี่ได้ บัดนี้ถุงเท่าใดบัดนี้ล่ะ 10,000 บ่บัดนี้
10,000.
โอ้ พอดีกินเด้นี่ เดี๋ยวซื้อซอยอีกถุงหนึ่ง อันนี้เด้ คือกันเนาะ อ๋อ ตอนแลงนี่แฮงหลาย ตอนแลงเนาะ มาขายหลายได้บัดนี้ ผมซื้อซอยอีหล่าน้อยนี่อีกก่อน
ซื้อซอยข้อยดีกว่า ยังบ่ได้ขาย
โอ้ มันง่ายวะ <laughs> เมือแล้วก็กินเลย มา จัดมาถุงนี่ 10,000 โอ้ คักแหละ ได้นอนฟังเพลงนำ อ่ะ หมากเพียงอันนี้
ปาง
หมากผาง
ปาง
หมากปาง โอ้ ซื้อหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันมาเฮงๆ ได้หลายแล้วเนาะเฮ้ยเนาะ เห็ดขาวบ่
5,000
5,000 บ่นี่
5,000
มาเอาซอยซะอันนี้เด้อ เอาซอยซะเห็ดขาวอีก อ่ะ หั่น ผู้เดียวเขาบ่เก็บเงินฮะ <laughs> เออ ฮะ อ่ะ ทั้งเห็ดพร้อม พอดีได้แนวกินแลงอีกพี่น้อง บ่มีหยังกินแต่หน่อไม้นี่แหละ ถ้าเฮาเบิดมื้อนี่ <laughs> โอ้ ผู้ใดแม่เฒ่าได้เงินหลายแล้วแม่เฒ่าพู้นนะ ป้า ได้ขายจนเบิดเลยเนาะ กะปูก็เบิดแหละ เบิดกะปูแดงกะปูหยังไง โอ้ มื้อสวยนี่เพิ่นขายอยู่ฟากนั้นพี่น้องเอ้ย บัดนี้เพิ่นย้ายมาทางนี้มันฮ้อนแดดเนาะ ทางนั้นปิดหน้าใส่แดด ไปถ้าเฮาออกเดินทางก่อน เออ ขอบใจ ขอบใจคือกัน ที่หาของอยู่ของกินมาไว้ตอน <laughs> ไปพุ่นสุดทางเลย นอนขายนั่งขาย ได้ขายเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย